สวัสดีครับทุกคน ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอบคุณ <laughs> คนที่ดูวิดีโอก่อนหน้ามากเลย มันเป็นวิดีโอที่ ผมก็งงเหมือนกัน คนดูประมาณ 1,200 กว่าคน ผมดีใจมาก เพราะรู้สึกว่าเนื้อหาที่เราทำเนี่ยมันมีคนสนใจเยอะขนาดนี้ จนผมแบบ เฮ้ย เมื่อไหร่จะหยุดดูกันสักที ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาติดตามด้วย ในวันนี้เอง เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แชร์สไลด์หน่อย เดี๋ยวนะ ปุ่มอัดมันอยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ อึ๊บ โอเค ปุ่มอัด อึ๊บ โอเค เรื่องในวันนี้ครับผม <coughs> เสียง <laughs> คือตอนนี้ผมเพิ่งเลิกงานมาเนาะ แล้วมันก็เรียกได้ว่ามาพร้อมก็คือ ถึงห้องปุ๊บอัดวิดีโอเลยเพื่อจะให้ทุกคนได้ดูความตั้งใจ <laughs> อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Data ให้มากที่สุดเนาะ โอเคครับ หวังว่าที่ทุกคนอยู่เนี่ยน่าจะหนาวกันแล้วเนาะ ตอนนี้เชียงใหม่เริ่มหนาวแล้ว หัวข้อที่จะมาพูดวันนี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Big Data ครับผม ทุกคนน่าจะได้เรียน ได้รู้ ได้ยินผ่านหูมาแล้วว่า Big Data มันคืออะไร วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังอีกเนาะว่า Big Data มันคืออะไร Big Data ครับ ในวันนี้มันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 3 หัวข้อที่ผมจะเอามา อธิบายให้กับทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้รับรู้กันเนาะว่า Big Data แล้วจริงๆเนี่ยมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะ มันมีความ เรียกได้ว่า หลีกหนีกันไม่พ้นในชีวิตปัจจุบันของเราเลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆในวันนี้ครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 หัวข้อก็คือ 1 เป็นความหมายครับ meaning 2 ครับ factor องค์ประกอบของ Big Data มีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ข้อ 3 เป็น real life example ครับผม หรือว่าตัวอย่างจริงๆในชีวิตประจำวันของ Big Data นะครับผม meaning โอเค อันนี้อาจจะต้องพูดคร่าวๆ มันจะไม่ได้เขียนอะไรมากมายที่อยู่ในนี้ น่าจะเป็นการเล่าให้ฟังมากกว่า meaning เนี่ยคือความหมายของ Big Data นะครับ เอาจริงๆแล้ว Big Data เนี่ยความหมายมันมีกว้างมาก แล้วก็มีจากหลากหลายที่ โดยส่วนตัวผมคิดว่า Big Data ครับ มันเป็นเรื่องราวของ 2 คำ ก็คือคำว่า Big บวกกับคำว่า Data ใช่แล้วมันง่ายและ simple อย่างนั้นแหละ มันคือข้อมูลมหาศาลครับผมที่ถูกเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน บางคนอาจจะมองว่ามันเป็น เขาเรียกว่าไง มองว่ามันเป็นเครื่องมือก็ได้ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นคำนาม คำนาม <laughs> คำนามก็ได้เป็นนาวเป็น ชื่อโดยตรงก็ได้ บางคนอาจจะมองว่ามันคือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในการเก็บข้อมูลในการเอาข้อมูลนั้นไปใช้ในการทำเรื่องต่างๆBig Data ครับผม ส่วนใหญ่แล้วที่เราเคยเห็นกันมันคือ ข้อมูลขนาดมหึมา ขนาดมหึมาที่นี้แล้วอะไรคือมหึมาใช่ปะซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายในหัวข้อตอนต่อไป ไม่ต่อไป ไม่ใช่ตอนต่อไป ซึ่ง เจ้าตัว Big Data นะครับผม มันคือข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ถูกรวบรวมเก็บเอาไว้ในที่ใดที่หนึ่ง หรือถูก เก็บข้อมูล ถูกเก็บถูกรักษาไว้ในที่ใดที่หนึ่ง แล้วเราก็เอาข้อมูลนะครับ มาทำการ วิเคราะห์เอามาทำการดึงเอามาทำการ ทำความสะอาดมันเขาเรียกว่า cleaning เนาะ data cleaning อะไรต่างๆ ซึ่งไอ้พวกนี้แล้วครับมันก็แล้วแต่ว่าคนที่ใช้ข้อมูลตรงนั้นจะใช้ในการทำอะไร ลองมองไปรอบๆตัวครับ ลองให้เพื่อนๆลองคิดกันสักนิดหนึ่งอะเงยหน้าขึ้นมาดูกันหน่อย <laughs> เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า ในรอบตัวเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็น Big Data ให้ลองคิดค้นมา คิดแป๊บหนึ่งก็ได้ อย่างตัวผมเนี่ยอย่างนัทเนี่ยนัทคิดเลยว่า อย่างแรกอ่ะมันจะเป็นในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ เวลาที่เราไปร้านค้าครับเราแบบทางร้านค้าเขาขอเบอร์โทรศัพท์เราไป นั่นก็คือข้อมูล แล้ววันหนึ่งคนเข้าร้านค้ากี่คนถูกต้องไหมครับ คนเข้าร้านค้าวันหนึ่งอาจจะ 500-600 คนก็ได้ไปละ 500-600 อัน แล้วก็จะมีข้อมูลที่ซ้ำกันอีก ข้อมูลใหม่อีกผสมผสมผสานกันไป ซึ่งนั่นก็กลายเป็นข้อมูลจำนวนมหาศาล เพราะว่าข้อมูลเนี้ยครับมันมีการ generate ทุกวัน เวลาที่เราไปสมัครสมาชิกใหม่กับทางร้านค้าใดร้านค้าหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็ฟึบขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ ข้อมูลมัน push อีก push อีกจนทำให้ ตัว Data ตรงเนี้ย มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และไม่มีวันหยุดด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายต่อไปใน Factor ครับผม อ่ะ เข้ามาถึง Factor เลย Factor ครับผม องค์ประกอบของ Data ของ Big Data เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ครับ มองขึ้นไปข้างบน Volume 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 ปริมาณครับผม ปริมาณที่นี้คือปริมาณอะไร ปริมาณของ Data นั้นครับผมว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน Data ยิ่งมาก ยิ่งเยอะอ่ะเราจะเริ่มตีแล้วว่ามันเข้าข่าย Big Data หรือเปล่า ข้อมูลบางอย่างไม่ได้เยอะเลย ลองมองถึงในกรณีที่เรานักเรียนคนหนึงต้องการจะเก็บข้อมูลของนักเรียนอีกคนหนึ่งว่าเขาชื่ออะไร นามสกุลอะไร ใช้คำนำหน้าเป็นอะไร เราได้มาแล้ว3ชุดข้อมูล 3 ข้อมูล1คำนำหน้า 2 ชื่อ 3 นามสกุลใช่ปะเนี่ยคือ 3 อันละแค่คนเดียวมันไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนโรงเรียนนี้มี100คนล่ะอ่ะเริ่ม100ละเริ่มเยอะขึ้น แล้วมี1,000คนล่ะมี 10 โรงเรียนอ่ะมี 10 โรงเรียน 10 โรงเรียนในอำเภอนี้มี 10 โรงเรียน คิดเป็นเท่าไหร่ล่ะ แล้วถ้าในโรงเรียนนี้อยู่ในจังหวัด อยู่ในอำเภอนี้อีก คูณเข้าไปอีกคูณเข้าไปอีกอ่ะ volume มันเริ่มใหญ่ขึ้นในส่วนของMister Missus เราเรียกว่าไงนะครับคำนำหน้าคำนำหน้า ชื่อแล้วก็นามสกุลมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วไหมแล้วเราไม่ได้เก็บแค่3อย่างนี้โดยปกตินึกออกปะเราเก็บ ในลักษณะที่ว่า เขาเรียกว่าไงคำนำหน้าชื่อนามสกุล อายุ ส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยคิดถึงตอนที่เราโดนเขียนอะไรข้อมูลลงไปในสมุดโน้ตใช่ไหมครับของโรงเรียนสมุดโน้ตสมุดพก มันคือสมุดพกอะไรพวกนี้เราก็จะเก็บมา volume มันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อันนี้คือองค์ประกอบข้อแรกครับของ Big Data 2 ครับผม Velocity ความเขาเรียกว่าไงเนี่ยผมขออนุญาตหาก่อนผมก็ลืม velocity เอาละลืมเองอะไรเอง velocity เดี๋ยวนะ velocity ครับ แปะ ฮึบฮึบฮึบแปลเองเลย velocity นั่นแหละวันคือความเร็วจริงๆด้วย velocity ครับความเร็วความเร็วที่คืออะไรข้อมูลในการ ไหลความเร็วในการไหลของข้อมูลนั้นเข้ามาในเรียกได้ว่าถ้าพูดง่ายๆคือฐานข้อมูลแล้วกันใน database เวลาที่เราเก็บข้อมูลใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างย้อนกลับไปในตอนแรกที่ผมบอกว่าเราไปซื้อของร้านค้าแล้วร้านค้า อยากให้เราสมัครสมาชิกใช่ไหมครับแล้วเราสมัครสมาชิกเนี่ย ข้อมูลมันมีการไหลเข้าทุกวัน และการไหลเข้าครั้งหนึ่งเนี่ยถ้ามีเครื่องเก็บข้อมูลแค่เครื่องเดียวมันก็อาจจะไม่เยอะมากแต่ถ้า let's say ว่าเรามีเครื่องเก็บข้อมูลประมาณ10ข้อ10เครื่องเนี่ยครับ10 10 10เครื่องเก็บข้อมูลเวลาให้เรา เอา Data ใส่เข้าไปเวลาที่เราขอจากลูกค้าใช่ไหมครับ แล้วก็เก็บแล้วก็ส่งมันเข้าไปเนี่ยมันมีการ push ตลอดเวลาทุกๆ1นาทีข้อมูลมาแล้วปุ๊บทุกๆ1นาทีข้อมูลมาแล้ว let's say ว่าตอนที่เราไปซื้อของใช่ไหมครับแล้วเขาขอเราใช้เวลาอยู่นะประมาณ10นาทีอ่ะ10นาทีข้อมูล1เข้า10นาทีคนที่2ก็มาเอาข้อมูลที่2เข้าแล้วมี10เครื่องมันก็เป็น20ชุดข้อมูลคนที่3ก็เป็น30ชุดข้อมูลนี่ครับความเร็วมันก็จะเยอะขึ้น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  อยู่ที่ว่ายกตัวอย่างให้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมอีก ข้อมูลหุ้น เวลาที่เราเข้าไปในโปรแกรมสตรีมมิ่งใช่ไหมครับถ้าทุกคนใครที่เล่นหุ้นเนาะใครผมว่าน่าจะมีส่วนหนึ่งแหละที่แบบรู้จักกับโปรแกรมสตรีมมิ่งก็คือเวลาที่เรา push เวลาที่เขา push ข้อมูลนะครับจาก ฐาน Database เนี่ยเวลาที่เขาทำการซื้อขายกันเนี่ยข้อมูลมันเลื่อนเป็นเรียลไทม์เลยนั่นแหละครับคือความเร็วของการเคลื่อนข้อมูลคิดเป็นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือมันไวมาก3ครับผม variety ซ้ายมือนะครับผม variety คือความหลากหลายของข้อมูลครับผม variety นั้นแบ่งได้เป็นอะไรได้บ้างอันนี้ก็ต้องพูดยากเหมือนกัน แบ่งง่ายๆก่อนแล้วกันครับแบ่งเป็นข้อมูลตรงนั้นได้ถูก structure หรือยังได้ถูกทำให้มันเป็นแบบ1 2 3 4ได้เรียกว่าทำการทำโครงสร้างให้มันหรือยังข้อมูลที่มีการ structure ครับอย่างเช่นไฟล์ที่อยู่ในข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ Excel ไฟล์ Excel ก็จะมีคอลัมน์กับ row ใช่ปะข้อมูลที่เป็นรูปภาพได้ทำการ structure มันหรือยังข้อมูลที่เป็นวิดีโอเนี่ยเราได้ทำการดึงเสียงมันออกมาดึงภาพมันออกมาดึงสีมันออกมาอะไรแบบนี้หรือยังภาพอันนี้มีกี่พิกเซลอะไรอย่างเงี้ยคือมัน ข้อมูลมันมีหลากหลายมากครับข้อมูลที่เป็นเสียงก็ถือว่าเป็นข้อมูลใช่ปะวิดีโอก็เป็นข้อมูลใช่ปะ ตัวหนังสือก็เป็นข้อมูล เสียงเพลงก็เป็นข้อมูลอะไรแบบนี้ซึ่งข้อมูลมันมีความหลากหลายมากๆยิ่งข้อมูลมีความหลากหลายมี volume ที่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมีปริมาณไอ้พวกนี้คือถ้ามีสเกลที่มันมากขึ้นอย่างเงี้ย มันจะเริ่มเข้าข่ายการเป็นองค์ประกอบของ Big Data ครับผมอ่ะพอเข้าใจกันเนาะ3อย่าง Veracity อ่ะเรียบร้อยลืมอีกแล้ว <laughs> อ่านเองลืมเองครับผมเดี๋ยวนะ Veracity ความจริง ข้อมูลตัวนั้นครับมีข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหน Veracity ครับคือ ข้อมูลตรงนั้นนะครับ อ้างอิงจากฐานข้อมูลที่เราได้รับมาจริงมากน้อยแค่ไหน พวกนี้คือข้อมูลนั้นมันวัดผลได้หรือเปล่า มันเป็นข้อมูลที่มาจาก true story หรือเปล่า หรือเป็นข้อมูลที่ถูกเอามาดัดแปลงแล้ว เป็นข้อมูลอ่ะภาษาไทยพูดให้แล้วจะนึกออกเลยคำเนี้ยปฐมภูมิถ้าใครแบบอยู่วงการ Data มาสักระยะหนึ่งแล้วจะเข้าใจเลยว่าปฐมคือ1ปฐมคือเริ่ม ภูมิก็คือแบบฐานมันมาจากการเก็บข้อมูลโดยตรงหรือเปล่า มาจากการที่ข้อมูลตรงนั้นอะ direct to direct หรือเปล่า ไม่ใช่แบบข้อมูลตรงเนี้ยผ่านคนที่ 1 แล้วมาผ่านคนที่ 2 แล้วเราเป็นคนที่ 3 ที่ไปใช้ข้อมูล อันนั้นเป็นทุติยภูมิเป็นตติยภูมิละอะไรแบบนั้น อันนี้เป็นภาษาไทยที่ไม่เข้าใจเลยทุกวันนี้ว่าเป็น <laughs> ทำไมต้องใช้คำให้มันยากด้วยอ่ะครับนี่ก็คือ velocity ครับ และข้อ4ข้อสุดท้ายที่ผมแถมให้อยู่ด้านล่าง ตรงนี้มุมด้านล่างนะครับ complexity ครับผมความซับซ้อนของข้อมูลนั้น ข้อมูลตัวนี้ครับมีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหน ข้อมูลบางอย่างครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่ข้อมูลที่มีการคิดคำนวณ ข้อมูลที่มีการดัดแปลง ข้อมูลที่มีการใช้ในการ prediction อะไรต่างๆเนี่ยแล้วเอามาอ้างอิงกับอีกฐานชุดข้อมูลหนึ่ง let's say นะครับผมมันมีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหน ข้อมูลตรงนั้นมีการไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนี้ต้องเอามาวัดผลอย่างนั้น เอามาวัดผลอย่างนี้ เอามาแปลงเป็นอย่างนั้น เอามาแปลงเป็นอย่างนี้ก่อนหรือเปล่า ถ้าข้อมูลตรงนั้นถูกที่จะต้องเอามาแปลงอะไรแบบเนี้ย complexity มากๆ ยุ่งยากมากๆ ก็อาจจะเป็นเครือข่ายหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้ 4 4V ในการวัดก่อนและบวกกับ 1 C ทีหลัง ฉะนั้น 4V ครับ ข้อมูลมีปริมาณมากไหม ข้อ 2 velocity มีความเร็วไหม ข้อ 3 velocity มีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ variety ครับ มีความหลากหลายมากแค่ไหน นี่ครับ เป็นองค์ประกอบหลักๆของ Big Data แล้วทำไมเราต้องเรียน Big Data ใช่ไหมครับทำไมเราต้องรู้เรื่องราวของ Big Data ไปด้วย ก็เพราะเราจะต้องใช้มันในการวิเคราะห์ข้อมูลนี่ครับผม ข้อมูลบาง row ข้อมูลบางคอลัมน์ที่อยู่ใน Excel บางทีมันไม่พอ มันต้องใช้ข้อมูลจากเสียง ข้อมูลจากวิดีโอ ข้อมูลจากรูปภาพอะไรอย่างเงี้ย ในการเอามาวิเคราะห์เพิ่มเติม และแน่นอนครับว่าในการทำงานโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งใน part ของ Data Analytics เนี่ย มันไม่ได้ใช้แค่ข้อมูลชุดใดชุดหนึ่ง หรือชุดข้อมูลเดียวถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแล้ว เราเลยต้องรู้เรื่องราวของ Big Data เอาไว้ด้วยนิดนึงก็ยังดี อันนี้ก็เป็นคร่าวๆครับ และเรามาดู real life example กัน โอ้โห แค่เห็นหน้านี้ทุกคนก็งงแล้วว่ามันคืออะไร นี่คือโค้ดที่ Copy วางครับ ถ้าดูดีๆ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย <laughs> แค่ทำไปเป็นภาพกราฟิกเฉยๆเวลาที่เรานึกถึง real life example เราอาจจะนึกถึงไปไกลมากๆเลย ให้เรานึกถึงในกรณีง่ายๆครับ ในตอนที่เราเรียนอยู่สมัยประถม ที่เราเป็นเด็กชายคนหนึ่งต้องการจะเก็บข้อมูลของเพื่อนๆ แน่นอนแหละครับว่า Big Data มันเริ่มมาจากตรงนี้แหละ เราเก็บข้อมูลที่มีความ ไม่ซับซ้อน มี คำนำหน้าชื่อนามสกุลอายุส่วนสูงน้ำหนักเกรดวิชาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผมจากคนคนหนึ่งคนคนหนึ่งก็จะมีประกอบไปด้วยกันเท่าไหร่ มี let's say ว่ามี 10 คอลัมน์คอลัมน์คือแนวนี้1 row อันนี้คือ 1 คน แล้วเพื่อนในห้องเรามี 40 คนใช่ไหมครับ ก็ 40 คอลัมน์คูณ 14 row อย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นชุดข้อมูลละประมาณ 280 ชุดข้อมูล ตึ๊ดๆๆอยู่ตามไฟล์ Excel เนี่ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของ Big Data ในการทำอันนี้แล้ว แล้วคุณครูครับก็เอาชุดข้อมูลของ ห้องเนี้ยเด็กห้องเนี้ยที่เราเก็บให้ถ้าเราเป็นหัวหน้าห้องนะ เราเก็บให้ปุ๊บครูก็เอาไปให้กับห้องอื่น แล้วห้องอื่นก็จะมีคุณครูคนหนึ่งที่เก่งมาก เอาข้อมูลเนี้ยมารวมกันให้กลายเป็น Database ที่ใหญ่ขึ้น ถ้ามี 6 ห้องก็คูณ 6 เข้าไปอีกใน 240 ก็จะเป็น 1,200 เป็น 1,380 ชุด ผมคูณเลขผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันก็คร่าวๆประมาณนี้ และถ้าเอาสเกลไปในระดับ ตำบล ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ เราก็จะได้ฐานข้อมูลของนักเรียนที่เรียนอยู่ในระบบของโรงเรียนประเภทเดียวกันนี้หลังจากที่ categorize แล้วนะครับผม มีทั้งหมดบาบาบากี่คน นี่คือลักษณะของ Big Data ใน Real Life Example อย่างแรกเลย 2 ครับผม นึกถึงโรงพยาบาล โรงพยาบาลครับเก็บข้อมูลคนไข้ ประวัติการรักษาเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ว่า ถ้าเกิดว่าคนไข้อายุประมาณนี้ ใช้ชีวิตแบบนี้แบบออกกำลังกาย 5 วัน ครั้งละ 30 นาที แล้วเอาข้อมูลตรงนี้ครับไปทำการ prediction หรือทำการพยากรณ์ว่าโรคที่จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆ ที่อยู่ใน list เนี่ย เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน นึกออกไหมครับ ซึ่ง เวลาที่เรา เอาไป prediction แล้วอ่ะเขาก็จะอิงจาก database ตรงนี้แหละ ถ้าสมมติว่านาย A let's say ว่านาย A ได้สกอร์ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 60%การที่นาย A อะครับจะมีโอกาส เป็นโรคเบาหวานละกันเบาหวานคะแนนอยู่ที่ประมาณ 70 60% 70 อะไรมันอาจจะใกล้เคียงกันนาย A ก็มีอาจจะมีโอกาสในการเป็นโรคก็ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆแต่การวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ครับก็ต้องมีการ วินิจฉัยอย่างดีนะ ผมคิดแบบนี้มันต้องมีการวินิจฉัยอย่างดีก่อนเพื่อที่จะได้เอาไป ทำเป็นชาร์ตให้กับหมอเพื่อแบบสร้างเป็นชาร์ตความเสี่ยงอย่างเงี้ยเพื่อเอามาอธิบายให้กับคนไข้ได้ฟังนี่ก็จะเป็นคร่าวๆของโรงพยาบาล 3 ครับผมนึกถึง banking scammer ทุกวันนี้ผมพูดแบบง่ายๆ เห็นภาพ scammer เอาข้อมูลเราไปครับ ในการที่จะโทรมาหาเรา รู้ว่าเราเป็นใครบัตรประชาชนอะไร มีภูมิลำเนาที่ไหนเพราะมีบัตรประชาชนไงในบัตรประชาชนที่เป็นอุปกรณ์ออฟไลน์นะครับผม แค่หายไปใบเดียวได้ข้อมูลเกือบทุกอย่าง ยกเว้นแค่เบอร์โทรศัพท์แต่เบอร์โทรศัพท์ถามว่าหายากไหมก็ไม่ยาก มันถึงมีข่าวการขายข้อมูลกันครับ ข้อมูลที่ขายนั้นแหละครับ นั่นคือ a part หนึ่ง <laughs> a part หนึ่งของ Big Data Big Data ภาษาอังกฤษ data ภาษาไทย data มันคือ data ขนาดใหญ่ มันคือ data big data ขนาดใหญ่ที่ถูกเอาไปขาย ซึ่งเนี่ยครับมีความ sensitive ยังไง เป็น sensitive information เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไงครับ เวลาที่เขาเอาไปขายอย่างเงี้ยมันได้เงิน เขาก็คนขายก็ได้เงิน คนที่รับไปก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยไปทำการสุ่ม username password ในการใช้ธนาคารซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะมุ่งเงินนะเนาะนึกออกไหมเวลาที่เขาเอาไปเซตกับระบบธนาคารอะไรแบบนี้ แล้วเวลาที่เขาจะต้องโอนเงินอะไรเงี้ยนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมีการยืนยันตัวตนแบบ 2FA ครับ คือ 2 ขั้นตอน เวลาที่มีคนล็อกอินจากที่อื่น เวลาที่มีคนล็อกอินเว็บไซต์หรือว่าอะไรสักอย่างจากที่อื่นเนี่ยแล้วมันก็detect มาที่อีเมลเรา แล้วอีเมลเราล็อกอินอยู่ 1ทำไมมันถึงรู้หมายถึงตัวระบบทำไมถึงรู้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไม่เคยล็อกอินที่นั่นมาก่อน ระบบมันเลยสงสัย ปกติล็อกอิน let's say ว่าผมอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมล็อกอินเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ตลอด แล้วอยู่ดีเด้งไปกรุงเทพเนี่ย มันก็จะถามเลยว่า is that you คือใช่คุณหรือไม่ที่ล็อกอินที่กรุงเทพ ถ้าไม่ใช่โปรดรีเซ็ตรหัสผ่าน โปรดทำนั่นทำนี่ เพราะเขามีฐานข้อมูลเราอยู่แล้ว อันนี้หมายถึงทางฝั่งของธนาคารนะครับ ถ้าเขามีข้อมูลของเราเนาะ ถ้าเป็นแบงก์ต่างประเทศอะจะมีอะไร concern เรื่องนี้มาก แต่แบงก์ไทยยังไม่ได้เห็นมากเท่าไหร่ แต่ก็จะมีแจ้งเตือนมาว่า คุณมีการล็อกอินที่นี่นะอะไร ถ้าไม่ใช่ก็โปรดเปลี่ยนรหัสผ่าน นี่ก็คือ 3 อย่างที่เป็น real life example ที่ผมเอามาแชร์ให้ฟัง ซึ่งเคสที่3จะเป็นเคสที่แบบซีเรียสมาก เคสที่แบบเออน่าสนใจ เพราะมันคือ Big Data จริงๆ ที่เราแบบหนีกันไม่พ้นเลย ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Big Data ที่ผมอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟัง 16 นาทีครับ เปิดไปเปิดมานู่นนี่นั่น ให้ทุกคนได้ ดูนั่นดูนี่บางครั้งก็ลืมต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะมันข้อมูลมันเยอะ มันก็เลยแบบอยากเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟัง